สวัสดีค่ะ ดิฉันชญาดา แหววใจเพชร วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการเลือกคู่ครองที่ถูกต้องเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จค่ะ คู่ครองจะส่งเสริมหรือเหนี่ยวรั้งความสำเร็จได้มาก โดยเฉพาะสายอาชีพที่ต้องอาศัยความเข้าใจกำลังใจต้องเผชิญกับความยากลำบาก ถ้าได้คนที่เข้ากันไม่ได้ไม่สนับสนุนในสายอาชีพของเราไม่เข้าใจกัน จะเกิดการทะเลาะกัน เป็นผู้ฟังที่ไม่ดี ก็จะส่งผลต่อความก้าวหน้าเป็นอุปสรรคในหน้าที่การงานได้ค่ะ แล้วเราจะทำอย่างไรที่จะเลือกคู่ครองอย่างถูกต้อง หนึ่ง เราต้องรู้ค่ะว่าเราต้องการอะไร ข้อสอง เขียนสิ่งที่เราต้องการลงไปในกระดาษค่ะ ข้อสาม คิดถึงสิ่งที่เราต้องการบ่อยๆค่ะ การเลือกคู่ครองที่ถูกต้องมีข้อคิดอยู่สี่ข้อค่ะ ข้อหนึ่ง วางแผนเลือกคู่ครอง เราต้องชัดเจนว่าเราต้องการแบบไหนและเราต้องใช้สมองและหัวใจในการตัดสินใจไปพร้อมๆกันค่ะ ข้อสอง เราต้องเพิ่มคุณค่าให้กับตนเองค่ะ ตามกฎธรรมชาติแล้วสิ่งที่เหมือนกันจะถูกดึงดูดเข้าหากันค่ะ ถ้าเราต้องการดึงดูดคนที่มีคุณค่ามากๆเราจะต้องพัฒนาตนเองให้มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราไม่พัฒนาตนเองให้คู่ควรกับของดี เราก็จะรักษาของดีเอาไว้ไม่ได้นานค่ะ ข้อสาม อยู่คนเดียวก็มีความสุขได้ด้วยตัวของตัวเอง การแต่งงานก็คือการที่คนสองคนที่มีความสุขมารวมตัวกันค่ะ ไม่ใช่คนหนึ่งทุกข์ คนหนึ่งสุข ไม่ใช่การรวมตัวของคนที่เจ้าทุกข์มีความทุกข์สองคนมารวมตัวกัน และหวังว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำให้ตัวเองมีความสุข เราต้องมีความสุขได้ด้วยตัวของเราเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นเป็นปัจจัยค่ะ ต้องมีความสุขเดี๋ยวนี้ อย่าฝากความสุขของเราเอาไว้กับคนอื่นค่ะ ข้อสี่ ไม่ต้องแต่งงานก็ได้ ถ้าจะต้องแต่งกับคนที่ไม่ใช่ อย่าแต่งงานเพราะความเหงา ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องแต่งงานกับคนที่ไม่ใช่ อยู่คนเดียวไม่แต่งงานจะดีเสียกว่าค่ะ ทั้งหมดนะคะเป็นหลักในการเลือกคู่ครองที่ถูกต้อง ซึ่งมีผลต่อการทำงานผลกระทบในสายอาชีพของเราด้วยค่ะ ความสุข แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์เกิดจากการมีครอบครัว มีคู่ครองที่มีความสุขค่ะ จะมีครอบครัวที่มีความสุข มีการงานที่ก้าวหน้า เราจำเป็นจะต้องพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ สวัสดีค่ะ